ครับผมโอเคครับ
Scene หนึ่ง take หนึ่ง action.
เรื่อง location จะมีแบบพวกกองถ่ายเข้ามาถ่ายหนังเยอะดังกองไฟอุปกรณ์อะไรมากมาย ก็จะเป็นหน้าหอสมุดบ้างลานวงกลมบ้างก็จะผัดเข้ามาทุกอาทิตย์เลยครับ คือเราก็จะดูว่าเออเขาเอาอุปกรณ์อะไรมาบ้าง ถ่ายทำเป็นยังไง แล้วก็จะมีเรื่องอุปกรณ์
อุปกรณ์
มีอุปกรณ์เยอะอยู่เหมือนกันครับ จัดเต็มอยู่นะ แต่ถึงเวลาใช้จริงๆก็อาจจะต้องมีขั้นตอนบ้าง เพราะว่าอุปกรณ์มันก็ค่อนข้างแบบบางทีมีราคาเนาะ อยากเข้ามาเรียนนิเทศมกรุงเทพจริงๆที่ไหนก็คงคล้ายๆกันครับ อยากให้โฟกัสเรื่องสิ่งที่เราอยากจะทำถ้าเรามีความฝันนะครับ ตั้งใจจดจ่อนะครับ ความรู้มันจริงๆแล้วก็มีอยู่ทุกที่นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม
จุดเด่นอย่างแรกเลยนะคะ เป็นคณะวารสารศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทยค่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ มีเอกบริหารการสื่อสารหรือที่เรียกสั้นๆว่าเอกบสื่อค่ะ เปิดหลักสูตรที่แรกและที่เดียวเป็นของปริญญาตรีค่ะ ของมหาลัยอื่นเนี่ยจะเปิดที่ปริญญาโทค่ะ ชาว เจ ซี เนี่ยเป็นชาวหาทำมากเลยค่ะ ก็จะเป็นสายกิจกรรมตัวแม่ ก็คือจะมีกิจกรรมเยอะมาก เยอะมาก เจ ซี ไม่ได้ย่อมาจาก Journalism and Mass Communication เท่านั้น แต่ เจ ซี ยังย่อมาจาก แจว Center อีกด้วยค่ะ คณะเราเนี่ยแจวกันเก่งมาก แบบไปสุดทุกงานจริงๆ Energy มันอยู่ในสายเลือดเราค่ะ เยอะมาก จะมีกิจกรรมที่ชื่อว่า Baby Bird ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่สานสัมพันธ์ระหว่างสองคณะ ก็คือ เจ ซี กับนิเทศจุฬาค่ะ เป็นกิจกรรมที่แบบให้ทุกคนโชว์อะไรก็ได้เลยค่ะ จะโชว์เต้น โชว์ร้องเพลง โชว์ดนตรีได้หมดเลยค่ะ ก็แบบจะมีโชว์หญิง โชว์ชาย โชว์ แอล จี บี ที คิว อะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีตำแหน่งพิธีกรรันงานเองด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นสายนิเทศทั้งคู่นะคะ ก็เลยดูแลเสียง ดูแลแสงกันเอง ก็คือทำทุกอย่างกันเองหมดเลยค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆที่ต้องการจะเข้าคณะ เจ ซี ของเรานะคะ ก็คือถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นชาวหาทำนั่นเองเนี่ยก็ welcome เลยค่ะ โชคดีนะคะน้องๆช่วงนี้เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆ แล้วมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
ต้องบอกก่อนว่า Film ลาดกระบังเนี่ยมันจะอยู่ในคณะสถาปัตย์ก็จะมีทั้งสายฟิล์มที่เป็น production แล้วก็จะเป็นสายแอนิเมชันนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนบางส่วนที่เขาจะเรียนควบๆเขาก็จะเรียกสาย Visual Effect อะไรประมาณเนี้ยค่ะกิมมิคเล็กๆ มันคือการที่มีชื่อคณะค่ะ ชื่อคณะมันคือการที่แบบเออเราไปเข้ากิจกรรมรับน้อง เวลาเดินเจอกันก็จะเรียกด้วยชื่อคณะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีไม่กินผักทำไมไม่บอก
ที่จะแต่งกับงาน
ไม่ตอบแล้วจ้า
เพื่อนตูนคนหนึ่งในรุ่นได้ชื่อคณะว่าโหมดเครื่องบิน พอเพื่อนเข้ามาเรียนในคณะ คือเพื่อนก็แบบนอนหลับเหมือนปิดเป็นโหมดเครื่องบินจริงๆเลย ลาดกระบังเป็นศูนย์รวมของเสียงเวลาเราออกกองมันก็จะมี assignment ที่แบบเราจะต้องถ่ายในแถวแถวมหาวิทยาลัย หรือว่าถ่ายที่หอพัก มันจะมีเสียงกวนเยอะมากๆ เสียงรถไฟ เสียงเรือ เสียงเครื่องบิน สำหรับน้องๆที่สนใจที่จะเข้า Film ลาดกระบังอย่างที่รู้ๆกันว่ามันเป็นสาขาวิชาเป็นคณะที่เรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติเนาะถ้าเรามี port หรือว่าเราเคยทำกิจกรรม หรือว่าเคยผ่านประสบการณ์การทำงานออกกอง มันก็จะเป็นสิ่งที่ที่ดีที่ทำให้เราเตรียมตัวที่จะเข้ามาเรียนในคณะนี้ได้อะค่ะ นอนเยอะๆค่ะ แล้วก็รักษาสุขภาพ ถ้าเกิดติดแล้วก็ไว้มาเจอกันนะคะ ได้ยินไหมคะ
ตอนนี้เรามีหลักสูตรนิเทศศาสตร์ค่ะ ก็คือวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ เป็นวิทยาลัยนิเทศศาสตร์แห่งแรกในประเทศไทยด้วย ความเราเครียดมากๆก็คือเนื้อหาก็เข้มข้น โอเค นักศึกษาเราไปให้อาหารปลาดีกว่า ไปเดินเล่นดีกว่า อาจารย์เขาก็ใจดีแหละค่ะเขากลัวเด็กเครียดเกินไปแล้วทำงานส่งเขาได้ไม่ดีพออย่างนี้ค่ะ ที่นี่จะมีความเชื่อคือ ถ้าเราเห็นเต่าในบ่อเขียว เราอ่ะจะเรียนไม่จบ ตอนนั้นมันเหมือนประถมนิเทศมั้งคะ และความที่เพื่อนน่ะเฮ้ยพวกมึงดูเต่าสิ แล้วแบบทุกคนรวมทั้งผู้ปกครองอาจารย์ก็หันไปดูหมด ก็ขำกันหมดเลย เพราะว่าเราดูกันทั้งหมดเลยค่ะ น้องๆที่สนใจเข้ามาเรียนไม่ว่าจะเป็นสาขานิเทศนะคะ หรือสาขาอื่นๆ ที่นี่รับรองพวกพี่ดูแลอย่างครอบครัวแน่นอนค่ะ แล้วจะไม่เสียใจค่ะที่เข้ามาเรียนที่นี่
ที่มชนะคะ บรรยากาศคือที่สุดแล้วแบบความเป็นธรรมชาติที่ใต้คณะอะค่ะ นั่งนั่งอยู่มีนกยูงค่ะ เดินผ่าน ด้วยความที่คณะเราอยู่ติดกับสวนสัตว์เชียงใหม่เลยค่ะ มันก็จะมีน้ำตกเป็นวิวติดกับคณะเราเลย ก็จะมีแบบว่าอ่างตาดอ่างแก้ว พวกวิวทิวทัศน์ในมอนะคะ ก็คือร่มรื่นมากเลยค่ะ และก็ที่สำคัญเลยก็เป็นโครงการหลักสูตรการสื่อสารมวลชน ควบสองปริญญานะคะ ใบปริญญาสองใบเลยค่ะ หลักสูตรการสื่อสารมวลชนกับเศรษฐศาสตร์ค่ะ ภายในเวลา สี่ ปีครึ่งนะคะที่เรียนค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่อยากเข้าแมสคอมมชนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าสังคมที่นี่คือสนุกสนานมากทุกคนเป็นกันเอง แล้วก็ทุกคนจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองรักเต็มที่แน่นอนค่ะ
การวาดรูปค่ะ ทุกเอกทุกสาขาต้องเรียนทุกคนต้องวาดรูปเป็นนะคะ ปีหนึ่งยากแล้ว ปีสองปีสามปีสี่คงไม่ต้องพูดถึงยากเกินคำบรรยายมากๆ แต่ว่าเราเชื่อว่าทุกคนอะผ่านไปได้ เพราะเราก็ผ่านมาได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะเรียนไม่ได้อะเพื่อนเราคือวาดรูปแบบก้างปลาตอนนี้ก็วาดรูปแบบดีขึ้นในระดับหนึ่งมากๆเลย ในคณะเรามีวิชาหนึ่งมันเป็นเรื่องพีคมากๆเลยนะคะ อาจารย์จะพูดว่า nobody perfect นะทุกคน มันไม่มีใคร perfect ในตัวเองอยู่แล้ว ก็เลยแบบไม่มีใครได้ A อาจารย์คะหนูทำงานตั้งแต่แบบบ่ายสองเสร็จอีกทีคือแบบตีสามตีสี่ทำไมหนูไม่ได้ A หนูทุ่มสุดตัวมากเลยนะ อาจารย์ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ มันมันเหนื่อยแต่แบบถ้าถามเราอ่ะมันเหมือนแบบฝึกความอดทนเรามากๆเลย ซึ่งก็ตอบโจทย์กับการที่แบบเราเรียนนิเทศสำหรับน้องๆที่อยากเข้ามาเรียนเตรียมคอมละกันค่ะ คอมคือสิ่งปัจจัยหลักเลยละกัน สังคมในที่นี้ทุกคนในคณะไม่มีใครแบบถูกทอดทิ้งเลย
คณะของเรานะคะก็มีมา ห้าสิบเจ็ด รุ่นแล้วนะคะ รุ่นพี่ของเราเนี่ยอยู่ทุกสาขาอาชีพเลยในวงการบันเทิงนะคะ มันก็จะทำให้เวลาเราไปทำงานเราก็มักจะเจอรุ่นพี่เราค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยนโมมีโอกาสได้เป็นคณะกรรมการนิสิตของนิเทศด้วย ปีที่แล้วเราก็ได้มีการไปร่วมกับ ไอ แอล โอ นะคะ ในเรื่องของการเรียกร้องต่างๆ ก็จะมีส่งเรื่องไปยื่นเรียกร้องประชาธิปไตย แล้วก็ออกไป call out กับเขาด้วยค่ะ ก็คือทุกๆอย่างที่สื่อควรจะทำอ่ะคณะนิเทศก็คือเราพยายามแบบมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราเรียนมาว่าสื่อสารมวลชนที่ดีเนี่ยก็คือจะต้องเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน ให้ทุกคนแบบมีสิทธิ์มีเสียง แล้วก็สามารถพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดได้สำหรับน้องๆที่อยากมาเข้าที่นิเทศจุฬาก็ติดตามที่ Dek-D ก็ได้เนาะว่าแบบว่าในแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีกระบวนการการคัดเลือกนักเรียนเข้ายังไงนะคะ เพราะว่าน้ำโมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราไปได้ตรงจุดอะค่ะ รู้ว่าเราต้องยื่นคะแนนอะไร เราก็จะได้โฟกัสได้ตรงสายเลยอะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน้ำโมก็คือใช้ฝรั่งเศสยื่น มันก็ทำให้น้ำโมแบบไม่ต้องไปเตรียมวิชาอื่นเยอะอะค่ะ
จุดเด่นของคณะเราต้องขอเกริ่นก่อนว่าตอนที่เราเข้ามาปีหนึ่งอ่ะเราจะต้องยื่น port หรือว่าสมัครเข้ามาโดยการที่แยกเอกเลย เขาจะปูพื้นฐานให้เราเลยก็คือเป็น basic ทางภาพยนตร์ มันจะมีคำศัพท์เขาเรียกว่าแบบ mise en scène มันก็คือแบบเหมือนการจัดองค์ประกอบของภาพยนตร์ ภาพเสียง การตัดต่อปีหนึ่งเราปูพื้นฐานกันแบบใหม่แล้วก็แน่นมากๆเลย พอหลังจากที่เราได้เรียน basic ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ลงมือทำด้วย อาจารย์เขาก็จะไปสั่ง assignment ให้เราไปทำแบบ จะทำเป็น ad จะเป็น short film หรือจะเป็นมิวสิกวิดีโออะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างมีความเปิดกว้างของการทำงานส่ง จะเหมือนเป็นการแบบ learning by doing ไปด้วย อย่างเอิงตอนนี้เอิงอยู่ปีสามแล้วเนาะ ซึ่งก็ได้มีโอกาสไปฝึกงานบ้างเล็กๆน้อยๆแบบเป็น job job ไป รู้สึกว่า เอ้ยสิ่งที่เราเรียนไปอ่ะเราได้นำสิ่งพวกนั้นอะไปใช้ตอนเราฝึกงานจริงๆ อย่างเช่นพวกแบบวางแผนในการทำ quotation ก็คือการแบบทำการเสนอราคา เวลาเราจะแบบทำ production มันจะต้องแบบแตกรายรายจ่ายออกมา หรือว่าอย่างเอิงเนี้ย personally เอิงไปฝึกทำเป็น assistant director หรือว่า เอ ดี เนี่ยเราจะได้เรียนทำการแบบส่ง breakdown กับอาจารย์ไปแล้ว มันทำให้เราพอมีเค้าโครง อาจจะไม่ได้ถูก exactly แต่ว่าพอเราไปฝึกอะมันเหมือนอย่างน้อยเรามีอะไร ที่สามารถไปต่อยอดต่อ เหมือนเริ่มได้เร็วกว่าคนอื่นที่ฝึกงานพร้อมๆเราอะไรประมาณนี้